แทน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 
โอ้ อย่าอธิบายอีกรอบนะ มือต้องอยู่บนโต๊ะตลอดนี่โป้ออกไม่ได้นี่ออกไม่ได้ออกออกไม่ได้นี่เลยอยู่มาแบบนี้อย่างงี้โดนกันเปิดให้ดูเลย ได้อะไรสองอ่ะกินแล้วก็หาเพื่อนกินคนหนึ่งจะเอาใคร
สอง เอาพี่นี้
เอาพี่นี้กิน
ปีนี้กินเป็นเพื่อน
เอาเอาตรงๆนะไม่คิดเลยเกมไอ
อ่ะกินเนี่ยสองแก้ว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  อ่ะอย่างนี้ได้สองแก้วอ่ะกินหนึ่งก่อนหนึ่งช็อตอ่ะ อ่ะพี่ท็อปหยิบ
น่ากินน่ารักมาก
เกมความคนความจำเสื่อมเล่นไม่ได้นะเนี่ย
ห้า
อ่ะอ่ะกินทุกคนทีเนี้ย
กินแล้ว
กินแล้ว
อ๋อหวยเอ้ยเปรี้ยวยิบหาย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เอาแล้วน้ำมะนาวเปรี้ยว
เอ๊
ไอ้ไม่ทันแล้วกลับด้านไม่ทันแล้วกลับด้านไม่ทันแล้ว
เราเราเราเลือกแล้วเราต้องรอจบเกมก่อน
นี่ต้องทำอะไร
จ้าผมนะ
ยกมือทำไมน่ะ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 
สี่ซ้ายกิน
ฮะ
หนูเหรอ
ซ้ายกิน ได้ตลอดเลยจนกว่าแจ็คอีกตัวหนึ่งจะออก
โอ้ยกูจะดูได้ไหมอ่ะ
อ้าวไปจับ
เสื้อกันหนาว
ไอ้หวานมึงโยยเจ๊ไอ้หวานไอ้เจ๊ ไอ้หวานมึงอยู่
สิบทาแป้งไอ้กายทาแป้งทาแป้งทาแป้งมา
อ้าว แล้วพี่ไม่จับ
เออแล้วไม่จับหน้า
อ้าว ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่สองคนสองคนยังอยู่สองคนอ่าไอเพกิน ไอเพกินไอเพกิน
ไอ้หวานมันแกล้งเขา
ด้วย
ทีนี้วิ่งทั้งคืนอ่ะห้องน้ำอ่ะ
เอาจับแล้วนะหมดนี่พอใช่ไหม
อ้าวกายมึง
เออ นั่นแหละ
เออเอาแค่นั้นพอเออ
เอารอบเดียวพอมันกูเหนื่อยนะ
เออ
ยังไม่ต้องกินใช่ไหม
เอาหงายดูได้อะไรสิบทาแป้งเหมือนกันอ่าทาแป้งตามไปกายไปเลย
เออ
เออเอาพี่นี้ตามพี่นี้
ต้องอย่างงี้จับ
เนี่ย
คิงนี่ต้องลุกขึ้นแล้วก็ทำทำท่าสักอย่างหนึ่งอ่ะทำทำท่าทำท่าไก่ก็ได้ทำท่าไก่เออทำท่าอย่างเงี้ยเออเออ ไม่ต้องทำอยู่กับที่ทำอยู่กับที่ต้องทำอยู่กับที่เออ
ทำตลอดเวลานะ
เออต้องทำต้องทำตลอดเวลาจนกว่าคิงอีกตัวหนึ่งจะออกนะ ต้องทำตลอดนะจนกว่าคิงอีกตัวจะออก จับหน้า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  จับหน้า อ่าพี่นี้กินก่อนเลย
ก็ไอ้หวานมันจับหน้า
จับหน้า ไม่ทันแล้วกินกิน
เต้นด้วย
กิน
ไว้กูว่าพี่นี่เมา
ที่เต้นอยู่กับที่ อย่าออกจากเก้าอี้ตัวเอง
เกมอะไรวะ
อย่าจะออกจากเก้าอี้ตัวเองหันหน้าเข้าหากล้อง
เกมพี่เหนื่อยจังวะ
ขวากิน
เกมอะไรเหนื่อยจังวะ
เติม เติมเหล้าอ่ะ เจ็ดโดนปอด
ไอ้เพชร
อ่าไอเพชร
มาดวนปอด
น้ำมะนาวกับน้ำมะนาวด้วยนะ
หนึ่งสองสาม
อ่า
โอ้ยเก่งกันเนาะ
อ่าพี่น้องกินพี่น้องกิน
ไอ้เหี้ย
พี่น้องกินพี่เต้นจนกว่าคิงจะออกอ่ะ
อันนี้นั่งได้ใช่ไหม
เขาคิดว่าลืมเขาคิดว่าลืมแล้ว
เจ๊ยัง เติมน้ำมะนาวด้วย ตามผมนะ
สมแก้ว
สอง
โกงพี่ไหมเนี่ย
เพื่อนกินคนหนึ่งว่ะ
บอเออกูเพิ่งกินเมื่อกี้ กูแล้วมันเปรี้ยวที่ไหน
อ่ะ กายมา กายมาชน
แน่
หมดแรงแล้วนะ
สาม
หมดแรง
สามหาเพื่อนกินสองคน
อ่าเป็นกินสองคน
ใครดีวะ พี่กอยแล้วกัน
นั่นไง
กับใครดี กับกาย
โอ้โห
โอเค
ไอ้การยงเมื่อกี้
อ้าว
กิน
ด้วย
เริ่ม
โอเค
หนึ่งสองสาม
สองสาม
อืม
หก
หกขวากินอ้าวมึงกิน
อ้าวชิบหาย
กิน มึงกิน มึงกิน
อันนี้ถ้าไม่มีคิงก็คืออยู่อย่างนี้
ใช่จะอยู่งั้นน่ะ จะอยู่งั้นน่ะ
คิดว่าลืมแล้ว
เกมที่อะไรวะเนี่ย
อย่าผิดกติกานะเก่งเดี๋ยวเต็มแก้ว
จับ
เออ
หยิบอย่างนั้นได้เหรอ
แมมเพื่อนไม่ครบ
แมม
ได้อะไรฮาเฮฮามาทุกคนมาทุกคน ทุกคน
อะไรอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
หนึ่งสอง
อะไรอ่ะ
อย่าได้เลขห้าเยอะเฮียกูขี้เกียจเสิร์ฟแล้วเนี่ย
กินกินให้ฮะ
อ่ะพี่ดอบจับ
ไอ้เหี้ย
โอ้
กินคนเดียวดิ สี่
สี่
สายกินกูนี่หว่าคุย
อือหือ
หายหนาวเลยพี่นี้
พี่นิกิน พี่นิกิน
ยังไงเนี่ย
แปด relax relax เขาก็ต้องหยุดดิ
แปด relax relax คืออัธยาศัยพักได้พักได้
เออ
ไอ้ทำไมใส่เยอะทะล่ะ
พี่ถามคำเดียวตลับนี้มีคิงเหรอ รอคิงว่างั้นเลยใช่ไหม
เกี่ยวไหม
แปด
แปด relax เอาไม่ใช้ข้ามต่อไปกายเอา
เออ ไกล เพราะว่าเพิ่งพักเมื่อกี้
เริ่มสั่นละ
อืม
เอ
กิน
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 คนเดียว
คนเดียว
คนเดียว กินคนเดียว
กินคนเดียว
กินไป
ผสมดิน่า
กาย
เอ
จะอีกเยอะ
กินคนเดียว
กินคนเดียว
รอบหน้าจับคิงนะ รอบหน้าจับคิงนะ
ผมกินละ
เอาไก่ต่อ
อ่าตาไก่ต่อกินกิน
รายการ
การการ การบ้าน
ขอกินก่อนอันนี้ ชงใหม่
บ้า ไม่ได้ท่องหมดเหรอเชียงรายพี่
ไม่ไม่ไม่ต่อ
ห้า หก
พี่เกด
เจ็ด
พี่สวย
แปด เก้า
อ่ารอดแล้วอ่าอะไรนะที่สวยสวย
สวยอะไร พี่พี่สวยสวยอะไร
ต่อคำสวยสวยอะไรต่อต้องให้มี
สระอวยสระอวย หนึ่ง
สอง
สาม
สาม สี่
สวยมาก
อ่ะ
อ่ะอ่ะมา
สระอาก
มาก
มากมาย
นับนับนับด้วย
สอง สี่
อ่ามากมายอ้าว
หลายใจเอาเอาเอา
เฮ้ย
ไม่ใช่
อ้าวกินเลยกินกินกิน
หลายใจอะไรมึงไอ้ไม่หลายใจ กูไม่ได้หลายใจ
มันเริ่มอีกต่างหาก
สี่สายกินกูกินอีกแล้วแม่งเอ้ย
หนึ่ง
ฮ่าเฮฮาอีกแล้วเฮียเอ้ยกินทุกคน
โอ้ กินกินทุกคน
กินทุกคน
เว้ย
อ่ะเติมให้ปีนี้ก่อนเติม
ทีนี้
นั่นน่ะ
มีเกลือไหม
ให้เดี๋ยว ปีนี้ยังไม่ได้เติม
มีเกลือไหม
จีบ
สิบทาแป้ง
อ่ะจิบหายแล้ว
หน่อยมันมันไม่เข้มข้นหน่อยหน่อย
โอเคไหม
เอากาย
โซจูเหมือนเป็นไรเล่าต่อ
แจ็คจับหน้า
แบบไม่ต้องบอกใครอ่ะ พี่นี้
พี่นี่ พี่นี่พี่นี่
เมื่อไหร่ไพ่จะหมดสำรับ
พี่นี้พี่นี้พี่นี้ยังไม่ได้เติม
หก
หกขวากิน
ไก่
ใครขวาขวาใครขวาใครไกล
ไก่
กาย
ไกลกิน
คนเติมยืนอยู่แถวแถวนี้แหละ
มึงสงสารพี่ดีมากกว่าไหม
หาหากินทุกคนนะกินทุกคนกินทุกคน
แต่ว่า
เอ้ย ขนลุกเลย
แหละ
เอาผลคำได้ไหม
พี่ดาวเปลี่ยนเป็นอันนี้เปล่า
เอา
แมวผัวที่ทำมันยาก
โอ้โหมาดู
เอาพัดลมดีกว่า
อ่าพัดลม
พัดลมเตารีด
พัดลมเตารีดเครื่องซักผ้า
พัดลมเตารีดเครื่องซักผ้าทีวี
พัดลมตอลีตอลีตอลี ทีวี ทีวีแล้วอะไรวะ
นับนับด้วย
หม้อหุงข้าว
เออ
อ่ารอด
พัดลม พัดลมเตารีดเครื่องซักผ้า
อ่าผิดผิดแล้วผิดแล้ว
รอบนี้แล้วเปล่า
โอเคเริ่มสามหาเพื่อนกินสองคน
มะนาวให้น้ำเปล่าแก้วหนึ่ง
ไอ้ไก่
อ้าวหนึ่งหาอีกหนึ่ง
ไอ้หวาน
อ้าวสอง เติมเติมเติม
สดชื่น
ขี้แตกทีนี้ สี่สิบหก
หกขวากินพี่ท็อปกิน
เย่
กูอีกแล้วเหรอ
ไปมะนาว
ขวากินขวากิน เอาจับ เติมเติมหน่อยเติมหน่อย
คิง
เติมหน่อยเติมหน่อย
คิง
เต้นแบบพี่อ่ะ
อ่า ตีปีไก่ตีปีไก่ เดี๋ยวกินอีกใบหนึ่ง
เออยืนก็ดีอยู่นะ
เก้า
เก้ามามินิเกมเหมือนเดิม
เอาแอปเปิล
แอปเปิลมะละกอ
ส้มโอส้มโอ
อ่าพี่นี่ก่อน
ลอยอยู่เนี่ย
แจ็คจับหน้าจับหน้าย้ายไปที่เพจ
เออทำดีเนาะ
ทำยังไม่คิงมันไม่ออก
จับหน้า จับหน้า จับหน้า
มันไม่ออก
จับหน้า
พี่นี่
พี่นี่ พี่นี่โดน
กำลัง
เอาพี่นี่ไม่เอามือลง
ได้เลย สิบทาแป้งมินิทาแป้ง
โดนอะไรกัน
ทาแป้งทาแป้ง
ทำไม
ทาแป้ง
คือทาแป้ง
ไม่มีติดหล่อนะอย่าติดหล่อนะอ่า โอเคอ่ะ
เอากายอ่ะ
กายกายกินด้วยเอากายกิน
รอด
ครับ ทำไมจิตกูไม่ออกมันไพ่ครบป่ะวะทำไมจิตกูไม่ออกมันไพ่ครบป่ะวะ สามหาเพื่อนกินสองคน
อะไรนะ
ไก่
อ่า
ไอ้เพชร
แอบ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  อ่าชนแก้วชนแก้ว
มึงก็น้ำมะนาวเหมือนพี่
อ่าชนชน
เจ็ดอะไร
เจ็ดเลย
แมมเพื่อนไม่ครบ
ห้ามตอบห้ามตอบพี่ไก่ทุกคน
คุยกับมินี่ได้ห้ามคุยกับผมโอเคไหม
ทีนี้คุยได้แล้ว
เออมึงกิน
อะไรพูดอยู่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ทำไมอ่ะ
พอแล้ว
ทำไมหนูกิน
เองตอบไง
แล้ว
น้อยไปมันน้อยไปไม่ใช่เองตอบเองคุย
อ่าต่อไปตาอ้าว
หวาน
จับ พี่หน่อยได้ปะ
แปด ใช่
อ่าแปดพักอ้าวพักพักได้นาทีหนึ่งพักได้นาทีหนึ่ง
สอง
สองหาเพื่อนกินคนหนึ่ง
เอาพี่ท็อป
ดีนะเพจ
แปด
แปด
แปดพักยาวเลยทีนี้ต่อ
ถึงพร้อมเพิ่งเมื่อกี้
อ่า
อะไรก็ได้หวีกระดาษอ่ะหวีกระดาษแล้ว
หวี หวีกระดาษสบู่
หวีกระดาษสบู่เครื่องทำน้ำอุ่น
หวีกระดาษสบู่เครื่องทำน้ำอุ่นพัดลม
มีเหรอ
หวี เครื่องครับเอ้ย
อ่ากินกินกิน
นั่งท่องตั้งนาน
กิน กิน
ข้ามตอนข้ามตอน
ร่างกายเป็นความจำสั้น
ทีนี้กินอะไรอ่ะ อ่าไอ้กายมึงกินต่อกูกิน กิน
คุยกับไก่อ่ะ
คน
โดนบอดอีกแล้ว
โดนปอดโดนปอดอ่าอ่า
ไอ้ไก่
มา
ยาว ยาวยาว
ได้ อ่า
ไก่ ก็ต้องรู้สึกนะ สู้ขาดใจ
กูก็จะหมดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
จับจมูกเหรอ พี่ไก่หลุดจับ
ไอ้กายไอ้กายไอ้กายกินไอ้กายไม่จับ
เพ ยัง
ไอ้กายไม่จับหน้าเฮ้ยมันจับคนสุดท้ายแล้ว
กายกาย กาย
อะไรวะ
พี่ยังงงเลย
พี่คอยก็ถูใหญ่เลย
หลังๆนี้ก็เติมกูเติมอย่างเดียวเลย
แมมเหมือนเดิมเพื่อนไม่ครบเหมือนเดิมเลย
อยู่กับเจ็ด
โดนปอด
พี่กอย
นั่นนะ
อ่า
อ่าเรียบร้อย
มองหน้าพี่กอยจะหัวเราะ
ไปหยิบเอาไปนี่เอาขวดนี้
สี่
ชนแก้ว
ให้ได้ของอาหวานซื้อมา
อ่าอยู่ในกู
ได้พี่เปลี่ยน
ไม่ถูกต้อง
ได้อะไรคิงอ่า อ่าไปให้ทำอะไร
หวานให้ทำอะไร
ทำอะไรดีวะ ทำแบบนี้แล้วก็
ให้ใครทำ
อ่าอ่าหมุนซ้ายหมุนขวายืนหมุนซ้ายหมุนขวาบิดขี้เกียจ อ่า
เออจะได้จะได้สางๆหน่อย
เออลองดูพี่จะลองดูนะเดี๋ยวไหลอ่ะ
อ่า
พอแล้วพี่ไม่เอาแล้ว
เจ็ดอ่าดวลปอดเหมือนเดิมอ่าเลือกเอาจะดวลกับใคร
จะเป็นใครไม่ได้เลยเนี่ย
เออไปตามันล็อกแรกมาหาผม
อ่าท็อปมา อ่าท็อปมา อ่า
อ่าพี่น้องกินมาพี่น้องกินผ่านแล้วผ่านแล้วพี่น้องกิน
อ่อนมากไอ้ท็อปไอ้ห่า โอ้
ไม่แล้วเราก็กินด้วย
ขำหน้าพี่นี้ว่ะ
กินด้วยเหรอ
มาสองคนสามคนเราแก๊งเทเลทับบี้จับเลย
ยังไม่ได้ขมิบตูดเลย
สาม
หาเพื่อนกินสองคน
พี่นี้
อะไรกัน
เจนเจนกินเป็นเพื่อน
เลือกอีกคนหนึ่ง
อะไรอีกอะ
เอาไปกินเป็นเพื่อน
คนเดียวเหรอ
สองสองคน
สองคน ใครอีกวะ พี่ท็อปมา
โอ้มา
โอ้โหเหมาสา ม
ไปเมื่อกี้
เหมาสาม
เอาพี่ทำไม
กิน
คนอื่นก็มี
เฮ้ย มา
อยากกินน้ำแข็ง
หนูด้วยเหรอ
มีเพื่อนกินแล้วเนี่ยเออ โดนเจ็ดไงมาแล้ว
อะไรกัน
ไพ่จะหมดไหมเนาะ
แหนมเพื่อนไม่ครบอยู่ไว้อยู่กับพี่ท็อปนะห้ามคุยกับพี่ท็อป ด่าเราอยู่ด้วยกันถ้าเราโดนเราผมโดนพี่ก็โดนด้วยนะเอา
มาคุยกันหน่อย
หนู
เอาได้มาดิเอามา
โอ๊ยหนูด้วยดิ
มาดิ มาดิ
มะนาวมะนาวก่อนไอ้ไอ้ตอมก่อน
อืมแล้วไก่เราอ่ะอย่า
เออ
ใบสุดท้าย
เลยกินไป
พี่นี่
ไอ้น้องเราสาวเมาพี่แล้วนะ
พี่นี่กินพี่นี่กิน
พี่ พอแล้วพอแล้วไปกันลง
ไอ้กายไอ้กายโดน ไอ้กายโดนไอ้กายโดน
มันเกิดขึ้นไวมาก
เรื่องมันเกิดขึ้นไวมากเติม
เดี๋ยวใบสุดท้ายเดี๋ยวใบสุดท้าย
เรื่องมันเกิดขึ้นไวมาก
เนี่ยเดี๋ยวใบสุดท้ายเนี่ย
จับ เอาพี่ดอก
โอ้ยอยู่ใกล้ๆแท้ๆชีวิต อยู่ใกล้ๆแท้ๆโอ้ยชีวิต
เขาก็อุตส่าห์พูดว่าพี่กอยก็อุตส่าห์พูดว่า
มึงตะกี้กูก็ได้
โอ้ยชีวิต
แดก กูว่ากูได้ขี้เยอะกว่าไอ้เพจเลย
ไอ้พี่ดำแดงมัน
บอกเลยเป็นเยี่ยกว่า
น้ำไม่ได้
เฮ้ยช็อตสุดท้ายแล้วเททิ้งเอาไหม
กูสามช็อตแล้ว
เอา ใบสุดท้ายเปิด
ไอ้ฮะจบเกมว่ะ
อ้าวจบดีจบดีชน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 ช
ไปชน
น จบเกม
น้ำมะนาวครับผม
อ้าย
แทนแทนแทน
โอ้
ไป
แสบปอด
เล่นแข่งต่อ